เวียนเทียนพี่น้องจ้า
หนาวเลยจนบ่ฮู้เมียอ้าวมาดาม
พี่น้องเนาะเขาเจ้าพากันเวียนเทียน สมัยก่อนจะเป็นเวียนเทียน ยามก็แลงเนาะจ้ะเนาะแต่เดี๋ยวนี้เนาะยุคสมัยมันเปลี่ยนไป ก็เลยมาเวียนเทียนเป็น ยามมื้อเช้าตักบาตรจังหันแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็สิเป็นการเวียนเทียนเนาะจ้ะ แบบเฮ็ดแบบง่ายๆเนาะพี่น้องบ่คือสมัยตะกี้เด้ สมัยตะกี้จะมายามมื้อแลงเนาะพี่น้อง เดี๋ยวนี้บ่แม่นแล้วจ้ายุค 5G เนาะ ได้ผลคือเก่าแล้วจ้า แล้วเราพี่น้องสามรอบนะจ๊ะเนาะ เวียนเทียนแล้วก็ออกไป สามรอบจ้ะ
ไป เดี๋ยวสิมีส่วนรวม
พี่น้องป้องปายม่วนซื่นเนาะพี่น้อง หน้าตาสดชื่นสุผู้สุคนได้มาทำบุญทำทานเนาะ ภาพบรรยายเด้อจ้าเด้อ เบิ่งพี่เบิ่งน้องเฮาเนาะ
ว่า เป็นบ่มา เดี๋ยวหา ปวดเหี่ยวปวด ไปแกะอยู่เฮียน
เวียนในโบสถ์ตามรอบเนาะ ต้องสมาจุดไว้ข้างนอก ทางสินะจ๊ะ
แสงไฟ
โอเคจ้ะ ได้เลยจ้ะ YouTube เวียนวัดเนาะ พี่พี่น้องเบิ่งบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะจ๊ะนี่ เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ปางกูประภาชัยเนาะจ้ะเนาะ นี่จะเป็นปางกูเนาะพี่น้อง ได้ผ่านทางมาทางสายขอนแก่นบ้านขามพระธาตุบ้านขาม เลยตรงลงมาเนาะพี่น้อง แวะเนาะนมัสการ ปางกูบ้านนาคำน้อยค่ะ จ้ะโบสถ์เนาะ อันนี้เพิ่นสร้างใหม่นะอันนี้เพิ่น สร้างใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ไปมีจิตใจศรัทธาก็ร่วมทำบุญได้เด้อจ้ะเด้อ บริเวณวัดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นต้นยางใหญ่ค่ะพี่น้อง สี่ต้นคู่กัน บริเวณวัดในวัดปางกูบ้านนาคำน้อยเนาะพี่น้องเนาะตำบลบัวใหญ่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นอันนี้ก็ฉลองปู่หินเนาะ เราจะมาจะลงให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อเนาะ เบญจมาสไตล์ข่อยขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้า